เอาจ้าพี่น้องเอ้ย สร้างมาแต่ว่าฝนตกเพราะมันว่าคือระเบิดดอก สวัสดีจ้าครูน้อยร้อยเอ็ดจ้า วันนี้เฮาสิไปร้อยเอ็ดคือกันจ้า ฝนกระตกจ้า ปิดรถ รถก็คือเปียกกันแต่ คือเปียกคักแต่น้อบัดนี้ ฝนก็ดี ลากลา สิพาไปชมบรรยากาศตลาด เช้าฝนตกด้วยจ้า ฝนตกเช้าหน้าก็ดีใจแม่ค้าก็ ขายของยากเพราะว่ามันมีแต่ฝน แม่ลูกค้าก็มายาก
ไปเบิ่งอยู่บ่ร้านปุ๋ย
อืมลองไปเบิ่งเราออกไปทางไหน โอ้
บ่ทันเปิดดอกพอตะม่วงนั่น
อยากแล้วนะฮะที่เขาเปิด ลูกน้องบ่มากอะแหลกเรา อืม
สิพากันไปหว่านปุ๋ย
พากันไปตัดหญ้าต่อติ
ดีๆเลย เราสิบ่ไปดอก มันสิบ่ซื้อร้อยเอ็ดเลยว่าซั่น
อืมบอกกันเขาเปิดแล้วก็แล้วไปพ่อท่องเปิด
ฮะ
พ่อท่องเปิดบ่
เปิดอยู่โพธิ์ทอง
ซื้อร้านพ่อท่องมากัน
ว่ามันก็ยัง
อืม เป็นเลยลูกน้องลูกจ้างเขาก็มาจะเสา ให้ไปซื้อร้อยเอ็ดก็ได้ กำลัง คนกะ
มันปิด
มันนี่เฮาก็สิเดินทางไปร้อยเอ็ดจ้า วันนี้วันที่สิบสามกันยาฝนตกบ่ได้ออกขายของจ้า มันนี่ออกแต่เช้าจ้า บ่เช้าดอกเพราะว่าฝนตกมันก็เลยเป็นเช้า บ่ได้ตั้งใจว่าจะไปมื้อนี้จ้า พอดีฝนตกก็เลย บ่ได้ออกขายของก็เลยสิเดินทางไปเบิ่งนาก่อนจ้า หญ้ามันตายบ่จ้า มีน้ำ มากับมาหลากหลายเนาะน่าจะมาตับสิงหากันยา กันยากับไปปลายกันยาฝนกับจังมาเนาะ เขาก็ ยังก็เป็นต้นกาอยู่ เปล่างามเด้อเขาเอ้ย มานี่ นี่ก็เป็นสี่แยก สี่แยกไฟแดงอุทุมพรปั๊มน้ำมัน จะจะตรงไปสมปอยจ้ะ
เออวุ้ยฝากบ่ ฝนยังคักเลย
ฝนตกหนักจริงนะเธอ
ตกหอดร้อยเอ็ดบ่เนาะ
นันตี
สีแห้งก็ซีสะเกียดเลย
อืม
ไป
ไอไปตกอยู่หน้านี่เด้อ ฝนเอ้ย เดี๋ยวสิเอิ้นฝนไปน้ำจ้า ไปกันเลยจ้า พักเติมน้ำมันก่อนจ้า มันจังสิไปหอดจ้าคันว่าเติมน้ำมันก็กลับไปบ่หอดจ้า ปั๊มพีที ส้มปล่อยจ้า
คิดว่า
จะเข้าเขตราศีละจ้าฝนคือว่าตกละมัน ก็ตกแต่อยู่อุทุมพรเลยเนาะวันนี้เนาะโอ้ย ไปหอดร้อยเอ็ดบ่เนาะนี่ราศีสไลด์นี่
อ่ะ
ไปอยู่เด้
แจกปังงานก่อน
แจ้งปังงางแต่ว่าก็คือคึมๆอยู่ได้ล่ะไปหอดได้เด้อให้ชุ่มฉ่ำได้เด้อ หน้าโคกยังล่อน้ำอยู่เด้อน้องฝนเลย
แค่ซื้อหอดอยู่
ข้ามสะพานก่อนจ้าจะถึงเขาราศี จะถึงไฟแดงสี่แยกไฟแดงจ้าถ้าตรงไปเฮาก็สิไปใส่ก็
ยโสธร
ยโสคำเขื่อนแก้วเนาะ ปาติวจังสินะ เฮาจะเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดจ้า
ว่า
เลยไฟแดงมาละจ้า จะไปทางโพ้นซ้ายจ้ะ
คือ คือคืออยู่ได้ละร้อยเอ็ด
ฝนไปหอดในเด้อฝนเอ้ยเดี๋ยวจะเอื้อนไปน้ำนี่แหละจ้า มกลันตีดอกว่าฝนนี่ก็ได้ ผีเขาผีออกอืมสีแหล่ๆเอาก็จะมุ่งหน้าไปสู่โพนทราย ค่ะ บบ๊ายบาย ของหนูมันตั้งโอ้คนบ๊ายบายอยู่แถวคนบ๊ายบายบ๊ายบายย่าแล้ว
ตอนนี้เขาโพ้นไส้แล้วครับ ฟ้าครึ้ม
อยากให้ตกคืออยู่บ้านเฮานะไปตกอยู่ร้อยเอ็ดนะ
พายุเข้าฮอดวันที่ ยี่สิบห้า เป็นก่อนเป็นก่อนเลย
แม่นอยู่บ่
เข้าเขตร้อยเอ็ดแล้วครับ
ซื้อพายุหยังบ่เป็นรอยต่อนี่
รอยต่อราศีสไลด์ครับ
อันนี้เขตจังหวัดศรีสะเกษบ้านนี้เป็นเขต
เบิ่งเนี่ย
เขาเขตร้อยเอ็ดละจ้า นี่คือ
จากราศีมาประมาณ
เขตจังหวัดร้อยเอ็ด
ประมาณยี่สิบกว่าโลฮอดเขตร้อยเอ็ด
นี่เขตร้อยเอ็ดอะนี่ นี่บ้านนี่ล่ะกูคันธนามนี่ล่ะเป็นบ้าน เขตรอยต่อของจังหวัดร้อยเอ็ดกับจังหวัดศรีสะเกษจ้า
อันนี้ฮอดแยกโพนทรายครับ เราจะพา
มีสองแยก
พาดูเส้นทาง
แยก
ศรีสะเกษร้อยเอ็ดเส้นใดมันไกล อันนี้แยก
อันไหนมันไกลล่ะ
อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอโพนทรายเนี่ยติดกับ ศรีสะเกษครับ เป็นจังหวัดติดต่อกันเลย ติดติดกับราศีสไลด์
คุณขายที่นา ซื้อเลยรายละแปด
ออกจากนี้ก็เขาไอ้สุวรรณภูมิครับ
เอาไว้มันเลี่ยงหมาไปเลย
อันนี้วัดยังอ่ะวัดพระกุณา
วัดกู กูพระโกนา
ไอ้สุวรรณภูมิ
สี่แยกวัดสี่แยกพระโกนาเออเออ
อันนี้จะเป็นวัดลิงครับนี่
มีลิงก็มีปราสาทอยู่ในหันอยู่ไหนกู
ไอ้ ลิงว่าเป็นหมื่นๆตัวพุ่นล่ะครับ
เป็นกูเก่าอยู่ทางในกูพระโกนา
อืม เป็นวัดลิงเขาจะทำไอ้รูปลิงไปเลยครับอยู่หน้าวัด เนี่ย ลิงเจ๊ยกๆแต่ว่ามื้อนี้อากาศ
คือฝนจะตกลิงมัวออกมานะซึ่งมือมันออกมาอยู่นะ
คือฝนจะตก
นี่
แม่น
มาหาสายกินกล้วยกินหยัง
ทุกเที่ยวเพิ่นออกมาหลายหลาย
อืมอยู่เต็ม
คือสิจำศีลว่ามันหนาวว่ะอากาศครึม
มันนี่บ่เห็นออกมา พาลูกมันเล่นอยู่บ่ทันออกมา
ๆหันไปนี่ทางนี้ก็สิไปท่าตูมครับ
จาตูมสุรินทร์
เข้าสุรินทร์ บุรีรัมย์ไปทาง อืมมันเป็นแยก สามแยก ทางสามแพร่ง เลี้ยวขวาเข้าร้อยเอ็ด ตอนนี้เขา
สุวรรณภูมิ
เมืองสุวรรณภูมิ
ทางสามแยกแยกยโส
ออกขวาไปนี่ก็สิไปทางยโสคือเก่า ซ้ายนี่เขา
เมืองสุวรรณไปร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
ถนนนี่สวยงามมาก สวยงามมากถนนเส้นนี้ คุณเกษียณมากหลายคนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหก
อันนี้โรงโรงพยาบาล
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิ โรงพยาบาลสุวรรณภูมิ หน้าที่ว่าการอำเภอครับ อันนี้สถานีตำรวจ ที่ว่าการอำเภอ
ซื้อต้องมือนั่นเนี่ยเอาวะแตกละจ้าถ้าตรงไปเฮาก็จะไป เกษตรอำเภอเกษตรวิสัยแล้วก็พยัคฆภูมิวิสัยไปทางเส้น บุรีรัมย์สอดคุณจ้าถ้าเฮาจะเลี้ยวขวาจ้า ไปเมืองสวงจ้าเมืองสวงร้อยเอ็ดจ้า ทางสี่แยก เขตเขตนี้ทางเพิ่นดีล่ะจ้า
เช่นนี้จะไอเพชร
ทางถนนซีเลนล่ะจ้า
ไอ้คอนกรีตเสริมใยเหล็กเขาจะเห็นเป็นนั่น
ถนนคอนกรีต
บ่แม่นลาดยาง
บ่แม่นลาดยาง
คอนกรีต
อีกเก้ากิโลสิบเก้ากิโลจ้ะ จะถึง เมืองสวง แล้วก็จากเมืองสวงไปจตุก็ประมาณสิบโล สิบโลสิบเอ็ดโลนี่แหละไม่ยี่สิบอีกเหลืออีกประมาณสี่สิบกิโลสิถึงบ้านจ้ะ ก็มาถึง เขตอำเภอเมืองสวงละจ้า เมืองสวงนี่ก็เป็น
อำเภอใหญ่อยู่จักหน่อย
อำเภอใหญ่อยู่เด้
แต่ขนาดกลาง
เนาะ
บ่ใหญ่แรง
เพราะว่าอันนี้เนี่ยนะทางผ่านเขานี่
เออ
ถนนหนทางเขาก็ ดีอยู่จ้ะถนนซีเลน สถานีตำรวจโรงเรียนโรงพยาบาลเนี่ยอยู่หมองไกลกันเลย
อืมอยู่ที่ถนนใหญ่เลย
อืม มาหาหมอแล้วก็มาหาตำรวจ
อืม
ที่ว่าการก็อยู่นี่อยู่เส้นเดียวกันเลย
เส้นเดียวกัน
อืม โรงพยาบาลโรงเรียน โรงพยาบาลโรงเรียนสถานีตำรวจ
อันนี้โรงพยาบาลมันก็
ติดกับสถานีตำรวจ
ก็บ่ค่อยใหญ่ดอกโรงบาลเพิ่นมันเป็นอำเภอน้อยน้อย
อืม มันวันพระท่านไหนมีตึกซีสันเนาะ
แต่ว่าเพิ่นติดติดไอ้
มัน
สี่เลนซื่อๆเออ
เออมันติดทาง มันบ่อยู่ในหลืบ
อำเภอติดทาง
อืมทางผ่าน
เป็นทางผ่าน
อืม
คืออำเภอห้วยทับทัน ศรีสะเกษนั่นล่ะ
เด็กลูกคนนอนหลับบ่คือเป็นจังซั่น
บ่
มันนั่งแบบนั้น บ่ มันเอาเสียงมัดแต่เถอะมัดหลังลูก เจนี่ก็ตลาดสดตลาดหยังเพิ่นอยู่มองเดียวกันเลยไกลๆกัน
อืม มันอยู่ข้างทางหมดเลย
มาที่เดียว มาทีเดียว
บ่ต้องเลี้ยวไปทางไหนเลยอยู่ข้างทางหมดเลยอยู่ติดทาง
อืม อืม
เราก็จะเลี้ยวซ้ายครับ ถ้าตรงไปก็ร้อยเอ็ดประมาณสี่สิบโล เราเลี้ยวซ้ายประมาณ
เขาว่าเขาร้อยเอ็ดประมาณยี่สิบกิโล
ประ เราเข้า เลี้ยวซ้ายเข้าหยังก็จตุ
จตุ รพักษ์พิมาน
สิบแปดโลฮอดจตุ
อืม แล้วก็ออกจากจตุไปบ้านเฮาก็สิบ โลก็สิประหยัดไปอีกสิบกิโลเนาะเฮาเลยบ่ไปเส้นนั้น
ไปทางลัด
เฮาเลยไปทางลัดจ้า ทางลัด เข้าเขตจตุละจ้า
อันนี้โรงเรียนอำเภอ
โรงเรียนประจำ
แม่นบ่
อำเภอโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอจตุรพักษ์พิมาน โรงเรียนรัชดา ภิเษก
โรงบาลอยู่ทางใดเนี่ย
โรงพยาบาลก็เลยมาแล้วเด้
อ๋อบ่
เออตรงข้ามกับโรงเรียนตัว อันนี้ก็สิเข้าตลาด โรงเรียนภาษีอยู่ไกลในจังหน่อยได้จ้ะ โรงพยาบาลก็อยู่ทางนี้โรงเรียนก็อยู่ทางนี้ โรงพยาบาลกับโรงเรียนอยู่ไกลกันอยู่จ้ะ แต่ว่าสถานีตำรวจอยู่ใน อยู่รออำเภอ อยู่รอที่ว่าการอำเภอ เขาจะแวะไปซื้อปุ๋ยกันจักหน่อย จ้ะ
อันนี้อิหยังเนี่ย
อันนี้หอประชุมหมอเทศบาลตำบลจตุนี่แหละ
เอาเขาสร้างใหม่บ่ โอ้
แต่กี้เป็นอันนั้นแหม มองให้เฮามาลองอีหยังก็มาอ่านหนังสือ เลยเพิ่นเลยเปลี่ยนเป็นหอเป็นเทศบาลเออ
หอสมุดเป็นหอสมุด
ห้องสมุดประประจำอำเภอวันนี้มันก็เดี๋ยวนี้เขาบ่เขาไปอ่านแล้วซุมื้อเขาเบิ่งแต่โทรศัพท์แล้ว
อันนี้สถานีตำรวจ
อ่าเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นเทศบาลตำบล เอาอำเภอแหละ
อันนี้ ที่ว่าการอำเภอ
อำเภอจตุรพักษ์พิมาน พรหมสีหน้าเนี่ยที่ประทับพระพรหม จังพรหมสีหน้าจตุปะ
อำเภออำเภอติดซีเรียนคือกัน
แต่ว่าบ่ค่อยเป็นระเบียบคือเมืองสวงเด้
อืม
อันบ่ล่ะ เป็นทางมางอกมาแงกเข้าไป
อืมอำเภอก็มีอยู่แค่นี้แหละ
อืม
นี่ที่ว่าการอำเภอเขา
ก็มีไฟในทางนั้นก็เป็นบ้านทางนี้
ทางตรงไปนี่ก็ตลาดถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ก็สิเข้า
ตลาด
ทางพยัคฆ์ไปทะลุพยัคฆ์เกษตรวิสัย
กันตรงกันเฮาสิเลี้ยวไปนี่ก็เป็นเขตไปเกษตรเนาะ
แค่นี้อำเภอมันก็ มันเป็นจุ่มหนึ่งอยู่จั่งซี้ล่ะ
มันน้อยๆอืมจุ่มเป็นจุ่มคือเห็ดบวบ อ๋อ สิไปซื้อ บ่บ่
สิแวะไปซื้อปุ๋ยก่อนจักหน่อย ไปหว่าน
ซื้อ อืม
รอบสุดท้ายจั่งค่อยไปรับรวง
ซื้อแถวนี้ก็ได้ บ่ต้องไปบ้าน นั่นก็ได้ฟังทาง ถึงแล้วจ้า บ้านหนองคูโคก รถกระจอดขวางในบัดนี้เด้อ สิถอยด่าเข้าไปวะ สามชั่วโมงโอ้แล่นรถเท่าไหร่ชั่วโมงกว่าๆเดี๋ยวนี้เวลาเก้าโมง สี่สิบเอ็ดสิกินข้าวง่ายก่อน กินข้าวง่ายก่อนนั่นสิไปว่านปุ๋ย แล้วก็มาหอนละจ้า
ได้สิ้นหมดก้อยกิน
ก้อยเนื้อจ้าซอยจุจ้าขมๆน้ำกันเลยจ้า
เอ้อ
มันมักน้องไก่อันงานเจ้าลุงมันแท้ เราไปเอาน้องไก่
น้องไก่หยัง
ไปกินน่องไก่งานพญาสาธิต
น้องไก่เอาทอดน้องไก่
สวัสดีครับ
ตอนน่องไก่
ภาษีสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยเปียกหมดเปียกมันเนี่ย
ซื้อไม่กินเหล้า
จะเปียกมันจะใส่
เอากับฝนตกบ่ได้มื่นหูมื่นตา
สวัสดีครับ
ฮะ มันขึ้นเนี่ย
โอ้ยตกตั้งแต่เช้าบ้านเช้าอยู่นั่นอยู่ศรีสะเกษ
นี่จะนี่เหรอน้ำมา ไปหยังบ่ได้ฝนตกแล้วขึ้นมาบ้าน
บ่ได้แบบว่าที่บ่ได้มาเด้
เอ้ย
ว่าฝนตกไปปลูกต้นไม้ต้นมืออื่นจังสิไป
อันนี้น่าจะเป็นบ้าเต็มปุ๋ยติ
เนาะ
ว่าท่านแถวท่านชัวอยู่ติปุ๋ย
ว่าท่านได้ใส่งานนั้น
นี่
ใส่หลายๆโหลด
พอยังมุมลงไปเบิ่งขนาดนี้สีงานมันเพราะว่าตัดหัวสุดซื่อๆได้งานก็ได้ตกบ่พอตัดให้น้องตัดเอาหญ้ามา
จ้าคลิปนี้ก็เอาไปซ้ำนี้เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เด้อจ้า ครูน้อย ร้อยเอ็ดจ้าบ๊ายบาย
ปล่อยว่าไว้ท่องฟังฟังก็สหฟังคนมาคนข้องงาน พอยังสีอะไรไปเป็นแบบนั้นล่ะเด้มาย่ำได้ก็เอาเราเอาเงินให้เขาเด้